ลุงแดงลุงแดงมาแล้วส่งเสียงเจอแจ้วมาแล้วครับลุงแดง ใครมีปัญหามาปรึกษาลุงแดงใครมีความทุกข์มาปรึกษาลุงแดงนี่แหละครับลุงแดงจะช่วยแก้ปัญหา
สวัสดีครับวันนี้ลุงแดงมาที่จังหวัดเชียงใหม่ ได้มาเจอสถานที่ปฏิบัติธรรมแห่งใหม่โอ้สุดยอดมากๆอลังการที่จอดรถคนแน่นไปหมดเลย อยู่ริมฝั่งแม่น้ำปิง ที่ใดทำให้กายและใจลุงแดงเป็นสุขลุงแดงถือว่าที่นั่นคือที่ปฏิบัติธรรมมาที่นี่ได้กินอาหารอร่อยก็ทำให้ร่างกายดี และได้ชมบรรยากาศได้คลายร้อน ก็ทำให้จิตใจผ่องใสได้เล่นน้ำเด็กๆครอบครัวมีความสุขกันมาก และได้มาเจอกับเจ้าสำนักปฏิบัติธรรมสาวสวย คนนี้เรามาฟังกันว่าเธอคือใครแล้วเชิญชวนพวกเรามาเยี่ยมที่นี่จะต้องมาอย่างไรกันครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อน้องนกนะคะ เจ้าของร้านไฮโซบ้านนาค่ะ อยู่ล็อกที่ 26 นะคะ ที่นี่หาดกัมเบอร์บีชค่ะ ตรงนี้ถ้าทุกคนมาจะได้เจอกับความสนุกสนาน เครื่องดื่มเย็นๆ ได้เล่นน้ำบรรยากาศเย็นๆ ก็ได้เจอผู้คนสนุกสนานมากมายนะคะ
เวลาจะมา
ฟังเพลงสนุก ถ้าเดินทางมาให้มาที่ Google Map ที่ หาดกัมเบอร์บีชค่ะ หาดกัมเบอร์บีชแล้วก็พอเข้ามาที่ทางเข้าหาดก็ให้แจ้งข้างหน้าไว้เลยว่ามาล็อกที่ 26 ไฮโซบ้านนาค่ะ ถ้าสำรองจองโต๊ะนะคะ 0636632824 ค่ะ
ครับและนี่ก็คือสำนักปฏิบัติธรรมแห่งใหม่ที่ลุงแดงได้มาสัมผัสแล้วสุขทั้งกายสุขทั้งใจ วันนี้มาคลายร้อนอย่ามัวแต่บ่นกันอยู่ที่บ้านเลยนะครับ มาสัมผัสความสดชื่น หาดกัมเบอร์ ซึ่งแปลว่าหาดผีเสื้อมีผีเสื้อสวยงามก็คือคนหนุ่มคนสาว มาเป็นแบบครอบครัวมีความสุขกันมากๆ แล้วท่านใดได้ชมคลิปนี้อย่าลืมบอกต่อ เราจะได้มีความสุขเป็นสองเท่า ขอบคุณสำหรับแนวคิดดีๆ ที่ทำโครงการกิจกรรมนี้ขึ้นมาที่หาดกัมเบอร์ ทำดีลุงแดงขอชื่นชม ติดตามและมาเยี่ยมชมกันได้หาดกัมเบอร์และไฮโซบ้านนาครับ
เพราะว่าหัวใจ ดวงนี้ไม่เคยหมดไฟ